หลังเลิกเรียนจากมหาลัย ผมมักจะไปหางานพิเศษทำเพื่อหารายได้ มาใช้ในการจ่ายค่าเทอม ผมชื่อต้นกล้าอายุ 22 เรียนอยู่คณะประมงของมหาลัยแห่งหนึ่ง ที่บ้านของผมทำบ่อกุ้ง ผมกะว่าจะเอาวิชาจากคณะประมงที่ได้ร่ำเรียนมา กลับไปพัฒนาที่บ้านเกิด วันนี้ผมมาทำงานพิเศษ เป็นเด็กเสิร์ฟ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เจ๊เจ้าของร้านใจดีมาก ที่ให้ผมทำงานพิเศษที่ร้านนี้ เธออายุประมาณ 28 ชื่อเจ๊หมวย เธอเป็นคนสวยน่ารัก จนมีหนุ่มๆเข้ามาจีบเธอตั้งมากมาย แต่เธอก็ยังไม่ได้สนใจใคร ผมกำลังยืนมองเธอที่ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ในครัว เพราะวันนี้แม่ครัวที่ร้าน เกิดป่วยขึ้นมากระทันหัน เจ๊หมวยเธอก็เลยเข้าครัวมาเป็นแม่ครัวซะเอง นี่ต้นกล้า วันเนี้ยนายไม่ต้องไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหรอกนะ นายมาเป็นลูกมือเจ๊ในครัวดีกว่า ได้ครับเจ๊ จากนั้นผมก็เข้าไปในครัว ไปเป็นลูกมือเธอ ช่วยเธอทำนู่นทำนี่ ต้นกล้า เธอไปหยิบมะเขือเทศในตู้เย็นมาให้เจ๊หน่อยสิ ผมก็เดินไปที่ตู้เย็น แล้วก็เปิดตู้เย็นหามะเขือเทศ แต่มันอยู่ในมุม กว่าผมจะหาเจอก็เลยต้องนาน เจ๊หมวยเธอก็เลยเดินตามเข้ามาดูที่ข้างหลังผม ได้ยังนะต้นกล้า ชักช้าจังเลยนะ เป็นจังหวะเดียวกับที่ผมหันมา จนจมูกของผมเข้าไปชนกับแก้มของเธอพอดี เจ๊หมวยสะดุ้งตกใจ เพราะเหมือนเธอถูกผมหอมแก้ม เธอหน้าแดงไปหมด พูดเสียงตะกุกตะกัก ทำอะไรอะระวังหน่อยสิต้นกล้า แล้วเนี่ยชักช้าจังเลยนะ ให้หยิบมะเขือเทศแค่เนี้ย มะเขือเทศมันอยู่ในมุมอะครับ ปกติอะผมจะไม่ชักช้านะครับ เออนะอย่ามาเล่นลิ้น รีบๆเอามะเขือเทศส่งมาให้เจ๊เร็วๆ แล้วผมก็ส่งมะเขือเทศให้กับเธอ จนผมได้สัมผัสมือนุ่มของเธอ ทำให้ผมแอบคิดในใจ แก้มเจ๊นี่นุ่มจังเลย แถมมือยังนุ่มอีก ถ้าผมได้เป็นแฟนนะ ก็คงจะดีน่าดูเลย นี่ต้นกล้า มายืนคิดอะไรหัวโดอยู่ได้อะ มาช่วยเจ๊หั่นผักหน่อยสิ ครับครับเจ๊ แล้วผมก็มายืนชิดกับเธอ จนผมได้กลิ่นกายเธอหอมกรุ่น ผมช่วยเธอหั่นผักไป ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เข้าใกล้เธอทีไรอะใจผมมันเต้นแรงทุกที ผมหั่นผักอยู่ดีๆ เจ๊หมวยคนสวย ก็ส่งเสียงร้องดังขึ้น โอ๊ย เจ็บจังเลย เป็นไรไปครับเจ๊ มีดมันบาดมือเจ๊อะ ไหนขอผมดูหน่อย แล้วผมก็เอื้อมมือหนาของผมไปจับมือบางของเธอ แผลลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยเจ๊ เดี๋ยวผมทำแผลให้นะครับ แล้วผมก็รีบไปเอาอุปกรณ์ทำแผลมาทำแผลให้เธอ เสร็จแล้วครับเจ๊ ขอบใจต้นกล้ามากเลยนะ ที่ทำแผลให้เจ๊อะ แล้วเธอก็มองสบตาผม แถมเธอยังหน้าแดงด้วย เหมือนเธอจะเขินๆผมยังไงก็ไม่รู้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมกับเจ๊หมวย เราสองคนก็เริ่มใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น และผมก็เริ่มจะแอบชอบเธอ อยากจะเอาใจเธอ แต่ไม่รู้ว่าเธออยากจะให้ผมเอาใจเธอหรือเปล่า แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ตอนกลางคืน มีแก๊งมาเฟียแถวนั้น มาเก็บค่าคุ้มครองที่ร้านของเจ๊หมวย จนเกิดมีปากเสียงกับเจ๊หมวย พวกผู้ชายสองสามคนผลักเจ๊หมวยลงไปกองกับพื้น ผมเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ได้ จึงเข้าไปช่วยเธอ แล้วก็เข้าไปชกต่อยกับพวกมัน จนผมได้รับบาดเจ็บสะบักสะบอม เจ๊หมวยก็ประคองผมเข้าไปในห้องหลังร้าน เป็นยังไงมั่งต้นกล้า เจ๊บอกแล้วนะว่าอย่าไปสู้กับพวกมันน่ะ มันมีกันต้องสองสามคน ยังไงเธอก็สู้พวกมันไม่ได้หรอก ก็พวกมันน่ะมารังแกเจ๊ แล้วจะให้ผมทนดูได้ยังไงครับ เรื่องนี้เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เจ๊อะมีลูกพี่ลูกน้องเป็นตำรวจ เดี๋ยวเจ๊ให้เขาจัดการให้ ว่าแต่ว่าเราเหอะ เจ็บมากไหมเนี่ย ดูสิปากแตกหมดเลย เดี๋ยวเจ๊ทำแผลให้นะ แล้วเจ๊หมวยก็ค่อยๆทำแผลที่มุมปากให้ผม จนหน้าของเธอเกือบจะชนกับหน้าของผม แล้วผมก็อดใจตัวเองต่อไปอีกไม่ไหว เอื้อมมือหนาไปกุมมือนุ่มของเธอ นี่ต้นกล้า เธอจะทำอะไรอะ เจ๊หมวยครับ ผมแอบชอบเจ๊หมวยมานานแล้ว แล้วเธอก็จ้องตาผม เจ๊ก็แอบชอบต้นกล้าเหมือนกัน จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมขอเป็นแฟนเจ๊ได้ไหมครับ ขนาดนี้แล้ว เธอยังดูไม่ออกอีกเหรอ งั้นผมขอทำอะไรอะไร แบบที่คนเป็นแฟนเขาทำกันนะครับเจ๊ เธอจะทำอะไรอะไรก็รีบทำเข้าสิ ว่าแต่ว่าต้นกล้า ทำเป็นหรือเปล่าเหอะ จากนั้นผมก็ปิดปากเธอด้วยปากผม ไม่ให้เธอได้พูดอะไรอีก แล้วเราสองคน ก็ได้ติดจริตติดชึ่งกันอย่างร้อนแรง ตามใจปรารถนา เจ๊หมวยกับผมมีความสุขด้วยกันจนหมดเรี่ยวหมดแรง ต้นกล้านายนี่ร้ายจริงๆเลยนะ เรื่องอื่นทำเป็นชักช้า ทีเรื่องเนี้ยปานสายฟ้าแลบเลยนะ แล้วผมก็หอมแก้มเจ๊หมวย พร้อมทั้งกระซิบที่ข้างหูของเธอเบาๆ ก็เจ๊สวยปานนางฟ้า ผมจะไม่อดใจไหวได้ยังไงล่ะครับ บ้าจังเลยเธอเนี่ย หลังจากนั้น เราสองคนก็มีความสุขด้วยกันอีกรอบ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ